ไม่ได้บอกคะแนนที่ออกมานะแต่ว่านี่มาดู ทีมที่ถือว่า กองเชียร์เอาใจช่วยมากที่สุดเลยนะคะก็คือนักกีฬาจากทีมจีนเจ้าภาพค่ะ จุดเด่นของเขานี่ก็มีคู่แฝดนะคะเจียงทิงทิงแล้วก็เจียงหวนหวงค่ะลงแข่งขันซึ่งเธอคู่นี้ละค่ะได้เหรียญทองประเภทคู่มาแล้วติดตามชม นักนักระบำใต้น้ำจากจีนค่ะ